ออมเล็ตจะกินอะไรครับผม
อ้าว
โอ้ยไอติมหมดเขาไม่มาส่งเลยเหรอครับป้า โอ้ยหมดตู้เลยเฌอเบ็ทอย่าให้เปื้อนนะคะเฌอเบ็ทรีบกินนะครับ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขนมประจำก่อนถึงซอยบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวออมเล็ตมีอยู่20 บาทออมเล็ตจะ
ออมเล็ต จะซื้อของแบงค์ของออมเล็ตจะซื้อขนมแบงค์ของกับแบงค์ของพ่อเอ็มจะซื้อไอติม
โอเคได้
Okay.
ไปโอ้ยน้องขับสกูตเตอร์เก่งจังเลยอะออมเล็ตยังขับไม่ได้เลยดูดิออมเล็ตตัวใหญ่กว่าน้องอีก
มอเตอร์ไซค์
เขาเรียกสกูตเตอร์ไฟฟ้านะแจ๋วมากเลยโอเคค่อยๆเดินนะรถเยอะนะลูกโอ้มีมะพร้าวด้วยตรงนี้ไปเราไปดูไอติมกันนะครับไป วันนี้จะให้เด็กๆลองรถใหม่นะครับรถของอิชิตันนะก็คือฮันนี่น้ำผึ้งมะนาวนั่นเองนะ
อ๋อ มันอร่อยออมเล็ตเคยเห็นออมเล็ตเคยดู
จริงหรือเปล่า
YouTube
ออมเล็ตจะกินอะไรครับผม
อ้าว
โอ้ยไอติมหมดเขาไม่มาส่งเลยเหรอครับป้า โอ้ยหมดตู้เลยนี่ใครมาเหมาไปเนี่ย
อันนี้กินได้
อะไรกินไหมกินด้วยกันไหม
อันนี้อร่อยอันนี้ปิโป้
ม
ปิโป้อยู่ข้างใน
ีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะลูก
อันนี้
โอ
Okay.
15 บาท้นะจ๊ะ
ย หมดตู้เลยอ่ะหยิบมาเลยคนละแท่งลูก
อันนี้15 บาท
แล้วบอกจะกินปีโป้มีปีโป้เนี่ยอันนี้เป็นปีโป้ข้างในเห็นไหม
อันนี้ 15 บาท
อันนี้เป็นปีโป้อันนี้เป็นช็อกโกแลต
15 บาท
แล้วก็อันนี้เป็นลิ้นจี่เอาอะไรคะ
อันนี้15 บาท
เอานี้ใช่ไหมอันนี้เป็นรสอะไร
15 บาทด้วย15 บาท
ร สช็อกป๊อปช็อกโกแลตอ่ะถือไว้
พ่อเอ็ม 15 บาท
ก็จะเอาเป็ดนาด้วย
โอเคได้ไป
15 บาท
หลังจากซื้อไอติมเสร็จนะครับเด็กๆก็มาดูขนมนะครับอ่ะหยิบเลยหยิบเลย
เอาเดียว
คนละ10 บาทก็ได้คนละ5 บาทเอาปอแปะไหม เฌอเบ็ทออมเล็ตน่าจะเบื่อปอแปะแล้วนะครับ ได้อะไรบ้างครับ ออมเล็ตได้2 อย่างนะเฌอเบ็ทได้อะไรครับเฌอเบ็ทก็ได้2 อย่างนะไปจ่ายตังค์20 บาทไป ขอ2 คนครับคุณยาย20 บาททั้งหมดเท่าไหร่17 บาทเอาเหลือ3 บาทด้วยเอามาพ่อเอ็มขอแล้วกัน3 บาท มาเดี๋ยวเพิ่มมาให้หยอดกระปุกนะเก็บให้ปะ
Okay.
เราไปนั่งกินกันก็ได้ขนมแล้วแล้วก็ไอติมนี่ครับเอาแกะให้น้องก่อนนะรีบกินนะครับถ้ามันละลายนี่อดกินเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับต้องก้มด้วยนะครับเวลากินนะครับ เฌอเบ็ทก็แกะไม่ได้นะครับพี่ออมเล็ตก็แกะให้นะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้ไอติมกันแล้วครับโอ้โหออมเล็ตเฌอเบ็ทกัดไปแล้วออมเล็ตกินโชว์หน่อยเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงเสียดายเสียดาย
ไม่หกไม่หกเป็นก้อนมันเป็นก้อน
อย่าให้หกโดนเสื้อนะเฌอเบ็ทรีบกินนะคะถ้าไม่หยดเดี๋ยวแม่อู้เขาจะว่านะแล้วเด็กๆก็ได้ขนมมาอีกคนละ10 บาทนะครับดูนะโอ้โหแจ่มๆกันไปเลยนะครับผม อร่อยไหมครับเด็กๆอันนี้อันละ15 บาทเลยนะออมเล็ต ไอติมหมดตู้เลยอะช่วงเนี้ยทำไมไอติมหมดตู้เลยเนาะ เขาไม่เติมหรือว่าบริษัทไม่มาส่งก็ไม่รู้คุณยายเขาบอกว่าบริษัทไม่ยอมมาส่งเลยอะ เราก็อดเลยเนาะวันหลังเราต้องไปซื้อที่เซเว่นนะมั้งเนาะ เดี๋ยวถ้าเขามาเติมแล้วค่อยมาดูใหม่ไม่มีไอติมที่เราอยากกินเลยตอนแรกอยากลองกินไอติม เลมอนนะครับเพื่อนๆเคยกินก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่ามันอร่อยหรือเปล่านะฮันนี่เลมอนนะของอิชิตันกับเนสเล่เขา มาจับมือกันนะมีน้ำผึ้งมะนาวด้วยเห็นไหม
น้ำผึ้ง
เฌอเบ็ทอย่าให้เปื้อนนะคะเฌอเบ็ทรีบกินนะครับ โอเคนะครับก็ปล่อยให้เด็กๆเขากินกันไปดูเฌอเบ็ทเริ่มก้มนะครับนี่สอนเข้ามานะครับว่า เวลามันหยุดเขาให้ก้มนะจะได้ไม่เปื้อนนะโอเคกินให้อร่อยนะครับเด็กๆแล้วเดี๋ยวก็พ่อเอ็มก็จะพาไปส่งบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปแกะขนมกินที่บ้านแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มและเด็กๆขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบาย